กราบสวัสดีสวัสดีพบกับอ้ายจอห์นนี่กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมมากับเกมสาวค็อกเทลกับทุนห้าร้อยบาทมาดูกันว่าใครของจริงใครของแท้กว่ากัน ว้าวแล้วก็ ไปกันแล้ว มา เฮ้ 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 จะซื้อเลยเดี๋ยวผมซื้อเลยดีกว่าครับ เฉิดฉายเดี๋ยวเฉิดฉายดูเลยสาวค็อกเทล เฮ้ย โอ้โหนึกว่าไหล ไปซื้อเลย ไม่รอชงไม่รอช้ากันแล้ว มาเด้ ไม่มีอ่ะรอชงรอช้า ย่อวิสวยครับ เฮ้ยสวย สามร้อยบาท โอ้โหคิวไม่มาต่อวะ เฮ้ยดอกแรกนะ ไม่อยากแอคนะดอกแรกนะอันนี้ดอกแรกนะ ดอกแรกนะครับผมเอ้ใครสนใจอยากเล่นเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ สวยงาม โอ้โห แตกอย่างงี้ ไม่มีที่ไหนแล้วมีแต่ที่นี่แหละครับผมแตกอย่างเงี้ย ใครสนใจอยากเล่นเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะกดลิงก์เข้ามาโดนเข้ามาตามกันได้ที่เว็บจอนนี่เกมได้เลยนะจ๊ะกดเข้ามากันเยอะๆนะจ๊ะสมัครตอนนี้ฝากยี่สิบห้ารับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยรับสองร้อยห้าสิบรับหนึ่งร้อยสนใจเข้ามาโดนกันได้นะจ๊ะที่เว็บจอนนี่เกมจ้า มาได้ แฮะแฮะ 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 เพลงเดือดนะเพลงเดือด โย โอ โย โยโยฟังแล้วอยากไป อี ดี เอ็ม เลยอยากไปเต้น ย่อย่อเฮ้ยสวย เจ อยู่ สวยครับ สิบไหมสิบสวยๆนะ อือหือ โอ้โห เอ้ย ไปเรื่อยๆไปเรียงๆครับผมไปเรื่อยๆไปเรียงๆนะจ๊ะ ใครสนใจอยากเล่นเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะเข้ามาโดดเข้ามาตำกันได้นะจ๊ะใครอยากเล่นเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์เข้ามาได้นะจ๊ะเข้ามาโดดเข้ามาตำกันเยอะๆนะจ๊ะที่เว็บจอนนี่เกมจ้า ได้เรื่องได้เรื่อง bet สัก bet เท่าไหร่ดีวะ bet หนักๆไปเลยใช่ไหม bet ยี่สิบอะไรเงี้ย bet bet ยี่สิบหนักๆจัดหนักจัดเต็มมา สวย เฮ้ยล้างไปก่อนล้างหน้าก่อนครับผมสิบหมุน เทอร์โบด้วยล้างหน้าเทอร์โบ เฉิดฉายไปก่อน เฉิดฉายไปก่อน เฉิดฉายไปก่อนนะ เชิดฉายไปก่อนครับผมล้างไปก่อนล้างไปก่อนใจเย็นล้างไปก่อน ล้างไปเรื่อยๆครับผมเราอย่าไปกลัวอย่าไปเกรงครับ เออ เราต้องแบบมี แบบเปลี่ยนไปเป็นแบบปิดเทอร์โบหรือว่าเอ้ยปิดเทอร์โบหรือว่าอะไรอย่างนี้เราต้องเปลี่ยนนะ เอ้ยสวยนะ ดอกนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ดอกนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ โอ้โหน่าจะเดือดครับ ดอกนี้น่าจะเดือด bet ยี่สิบด้วย รอเลยเหรอครับ bet ยี่สิบด้วย โอ้โหดอกแรกก็เริ่มเลยดอกใหญ่ โอ้โหร้อยแปดสิบ อืมมามามาดีมาดีสองร้อยสี่สิบว่ะ เฮ้ยดอกนี้ ขอชื่นชมหน่อยนะ สี่ร้อย โอ้โหตัวแพงไม่มาวะตัวแพงมาเกิดเลย โอ้โหใครอยากเล่นจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้ะเข้ามาโดนเข้ามาตำกันได้ที่เว็บจอนนี่เกมนะจ๊ะสนใจเข้ามาเลยจ้า โอ้โหแตกอย่างนี้แตกอย่างนี้ แตกแบบไม่มีทรงไม่มีปีไม่มีขุยก็ตัวแพงมาอีกแล้ว ตัวแพงมาอีกแล้วพันเก้า โอ้โหเว็บจอนนี่เกมตอนนี้สมัครเข้ามาเลยนะจ๊ะตอนนี้ สมัครตอนนี้ฝากยี่สิบห้ารับหนึ่งร้อยฝากหนึ่งร้อยรับสองร้อยฝากห้าสิบได้หนึ่งร้อยนะจ๊ะสนใจสมัครเข้ามาโดยเข้ามาต่ำได้นะจ๊ะที่เว็บจอนนี่เกมฝากสมัครเข้ามากันเยอะๆเลยนะจ๊ะที่เว็บจอนนี่เกมตอนนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้กำลังแตกเลยครับผม แตกอย่างงี้ต้องเว็บจอนนี่เกมนั่นแหละเข้ามาโดน เร็วๆ bet ยี่สิบนะ โอ้โห ไม่ไหมไม่ไหม เออ สิบสิบสิบ โอ้โหเคว่ะ สิบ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  โอ้โหเจว่ะ สิบไหม โอ้ยเดือดจัด เออ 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 โอ้โห ใครอยากเล่นเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้นะจ๊ะเข้ามาโดนเข้ามาตำกันได้นะจ๊ะที่เว็บจอนนี่เกมตอนนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้เลยนะครับผม โอ้โหมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆนะ มันจะเฉิดฉายเกินแล้วนะ มันจะเฉิดฉายเกินนะ ห้าตัวเลยรอบนี้ เฮ้ย ยังไม่ทำอะไรเลยนะยังไม่ทำอะไรเลยนะ รอบนี้ยังไม่ทำอะไรเลยนะครับ โอ้โห มาเดือดเกิน เออ มาเดือดเกินเออใจเย็นนะใจเย็นนะ โอ้โห ดอกนี้ห้าพัน ใครสนใจเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ ฝากตอนนี้ฝากตอนนี้ยี่สิบห้ารับหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยรับสองร้อยห้าสิบรับหนึ่งร้อยนะจ๊ะฝากเข้ามาโดนเข้ามาตำกันได้นะจ๊ะยังมียอดเสียสูงสุดในประเทศนะครับยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กดคลิกเข้ามาดูเข้ามาโดนเข้ามาตำกันได้นะจ๊ะยอดเสียรับไปเลยรับได้ทุกวันเลยนะครับแล้วยังมีโปรฝากสะสมเจ็ดวันรับไปเลยนะครับผมฝากสะสมแค่เจ็ดวันรับไปเลยนะครับรับกันเต็มๆรับกันให้อิ่มสับตักจัดเต็มเป็นเลยทีเดียวนะครับผมสนใจสมัครตอนนี้เวลานี้เจเว็บจอนนี่เกมสนใจเข้ามาโดนกันได้นะจ๊ะโอ้โหแต่อย่างนี้ เสียววูบเสียวหลัง โอ้โห แตก แตกไม่ให้ไม่ไว้หน้ารุ่นพี่รุ่นน้องเลยแตกไม่ไว้หน้ารุ่นพี่รุ่นน้องเลยนะ โอ้โหสามตัว หกหมุน โอ้สวย โคตรแพงด้วยดอกเมื่อกี้แพงมาก เออ เอ้ยอย่าว่าฟรีในฟรีเหรอ เฮ้ยกูนึกว่าฟรีในฟรีมาแล้ว นึกว่าเล่นกูแล้วเออ สวยครับ สิบ เฮ้ยสวยดอกนี้น่าเฉิดฉายอยู่นะ ดอกนี้น่าเฉิดฉายอยู่นะ โอ้ยไม่มาไม่มาไม่มา เจสวยครับ สวยครับ เออ เดือดจัดนะ สองร้อยสิบเก้า เออ โอ้โห โอ้โหเคต่อสวยๆนะ มีตัวเชื่อมไหม โอ้โหสวยครับ เฮ้ยมาดีมาแบบแตกไม่ยังไม่ยะไม่บรรยะบรรยังอ่ะ โอ้โห ไหลจัด ใครสนใจเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะเข้ามาโดนเข้ามาตำกันได้ที่เว็บจอนนี่เกมนะจ๊ะฝากยี่สิบห้ารับหนึ่งร้อยนะจ๊ะสำหรับสมาชิกใหม่เข้ามาโดนเข้ามาตำกันเดี๋ยวนี้ตอนนี้เวลานี้กดคลิกเข้ามาได้เลยนะจ๊ะที่เว็บจอนนี่เกมจ้า โอ้โหแตกอย่างนี้ โอ้โหสุดจัดประหลัดดอกประหลัดลาออกยังบอกว่าสุดจัดนะครับผมโอเคครับผมใครสนใจอยากเล่นจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะพบกันใหม่ไปก่อนเด้อครับผม bye bye จุ๊บจุ๊บแตกจริงต้องเว็บจอนนี่เกมครับผม